สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม วันนี้ผมจะมาพูด เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่อง บัญชีของ YouTube Gmail ที่หลายๆคนน่าจะมีบัญชีนี้อยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะฝากเหมือนกับว่าเป็นงานเป็นการติดต่ออยู่ในอีเมลของ Gmail Google นั่นเองนะครับ ก็ล่าสุดมีเนื่องจากว่ามีบ่าวนุ ได้เข้ามาสอบถามผมเรื่องการกู้คืนบัญชี ของ Gmail YouTube นะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับว่าในบางทีที่เราลืม password หรือว่าบัญชีไม่สามารถที่จะเข้าได้ ไม่ว่าโดยเคสอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีเราสามารถที่จะ กู้คืนได้ ถ้าหากว่าเรามีมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ หรือว่า Wi-Fi ตัวนั้นอยู่ที่เราเคยใช้อยู่ประจำ เวลาที่เราเข้าไปเนี่ยมันจะถามให้กู้คืน คุณจะกู้คืนบัญชีนี้ไหม เวลาที่ ถ้าเราต้องการที่จะกู้คืนเขาก็จะให้กรอกอีเมลอีกหนึ่งอีเมลเข้าไป เป็นลิงก์รหัสสำหรับการกู้คืนในอีกสองวันนะครับฉะนั้นบ่าวนุถึงไม่สามารถทำคลิปได้สองวันเพราะว่าเขาส่งรหัสกู้ตัวนั้นไปอีกอีเมลหนึ่งเวลาที่กู้คืนเนี่ยให้ใช้มือถือตัวเดิมหรือว่าคอมพิวเตอร์อันเดิม Wi-Fi อันเดิมที่เคยใช้อยู่เป็นประจำจะสามารถกู้คืนได้แต่ถ้าหากว่าเราไปใช้มือถือตัวใหม่ ถ้าเราลืม password เราไปสัก สองสาม เดือนเราไปใช้มือถืออันใหม่ โอกาสที่จะกู้คืนบัญชีนะจะยากนะครับผมฉะนั้นอยากจะฝาก เอฟ ซี หรือคนที่มีปัญหาเรื่องนี้ ว่าถ้าเกิดลืม password ให้ลองใช้มือถือตัวเก่าคอมพิวเตอร์อันเก่าแล้วก็ Wi-Fi ตัวเก่าในการ กู้คืนบัญชีนะครับมันจะมีปุ่มให้กดนะครับ ในตัวล็อกอิน โอเคนะครับนี่เป็นเป็นเกร็ดสั้นๆเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ ต้องการที่จะ กู้คืนบัญชีในเคสที่ว่าวันไหนวันหนึ่งนะเราอาจจะ
จากเวียงจันทร์
มาจากเวียงจันทร์
ครับ เดินทางมารู้จักทุกคน
รู้หมดรู้จักทุกคนเพราะว่าติดตามอยู่บนนี่ ติดตามอยู่เมืองลาวเด้
โอ้ดีใจ
เอออันนี้ร้านกาแฟลุงพลตัวบ่
ใช่ครับ
ไปแล้วแม่ผู้ใดสิกินกาแฟลุงพลนะ
ไปนั่งเล่นได้ครับ
เออ เจ้าเจ้าเจ้า
แม่แหละอยากเจอตัวลุงพลเลย
บอกเราอยู่ที่
อยู่
วันนี้ เอฟ ซี มากันเยอะ
เออเสื้อเขียวเนี่ย
ไปไหมแม่
เออไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป เห็นตั้งแต่อยู่รูป วันนี้เห็นตัวจริง
เหมือนตัวจริงไหม
เออ เอาสำหรับเพิ่นบ่เป็น เอฟ ซี สมาถามหาป้าแตนบัดนี้
เอ้าคอยก็จะให้เจ้าทายน้ำกันเบิด
เออ
นี่ครับ รถยนต์มาวันนี้มาเที่ยวกันเยอะเลยครับผม
จากเวียงจันทร์นะคะ จากเวียงจันทร์
<laughs>
นั่นนู่นเสือแดงนั่น อะไรคะแม่เสือ
ฮะเสือผ้าไป
เออ
โอ้หมดลูกเพราะว่าเบิ่งอันน่ะตั้งแต่ต้นพุ่นนะติดตามตั้งแต่อยู่กกอกพุ่นนะแล้วมีเพื่อนอีกคนนึงเดี๋ยวนี้เขาอยู่ภูเก็ตก็ว่าขั้นไปละอันนั้นนะอันนี้แอนนี่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะว่าถ่ายรูปลุงพลมาให้เด้อเส้นแล้ว
ครับ
แล้วมื้อแรงส่งไปให้เพิ่นเบิ่งอยู่ภูเก็ตเพิ่นว่าเส้นน่ะเออฮู้เมิดฮู้เมิดหลายคนฮู้เมิดเออนึกว่ามันยังจัดปีใหม่อยู่เด้อนี่ อืมโอ้บ้านคุณเหน่งอยู่นี่บ่
ครับอยู่ตรงนี้แหละ
ขอบคุณนะคะมาถึงเรียกยายสมอน
ยายยายมาบ้านลุงพลวันนี้
ยายก็ดีใจหลายเนาะบอกว่า
ลูกมาจากกรุงเทพกรุงไทยเนาะ
โอ้
ไม่เดตี้อันนี้
ครับแม่
ไอ้เบิ่งในรูปมันคือโตดำคุณลูก มาเบิ่งตัวจริงมันคือล่อแท้บ้านนี้นะ
มาทำผู้ชายเนี่ยเหรอ
เออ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  ลูกมาจากกรุงเทพแล้วแม่เราอยู่อำเภอกุดบากนี่ล่ะ แม่เราอยู่บ้านกลาง
รอหลาย
รอลูกรอ
โอ้มา
รอหลาย
ขอบคุณหลายๆครับ
ไปตีเอาของอารับโชครับใส่ก่อนเด้อคุณลูกเด้อ
โอ้ เอฟ ซี มาชมผมนะผมขอบคุณมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่วานอนนิวาสนะครับมา ซื้ออาหารให้ มาซื้ออาหารให้ ซีแสบนะครับผม เป็นรสตับ จ่ายตรงไหนครับ
วันนี้เมย์มาตลาดนะคะ หอมมาก เอาอันนี้แหละ
สรุปว่าไม่ได้ของกิน
ได้ทุเรียน
ได้ทุเรียนแทน เออมีกับเมย์ เมย์เราว่าจะมาซื้อของทำกับข้าวไม่ใช่ปะ
หาไม่เจอหาเจอแต่ทุเรียน
ทำไมมันกลายเป็นทุเรียนได้
ผัดผักบุ้งไหมล่ะ
กับข้าวเป็นผักบุ้ง ผลไม้ตรงนี้ เราได้รับข่าวว่าลุงพันธุ์ออกรถคันใหม่ทะเบียนห้าเก้าสี่เก้าเดี๋ยวเราจะลองวนดูนะผม <laughs> ลองดูแล้วโอ้โห แหมนี่นี่เท่มากเลยโอ้สวยนะ ลื่นเหรออ๋อ สองพันแปดร้อย เทอร์โบอินเตอร์คูลสวยอ่ะ สมกับลุงพันธุ์เลย
เหมือนรถครอบครัวเลย
ว่าลุงพันธุ์น่ะ เราเจอเจเจอแกครั้งแรกที่สนามบิน แกมายังไงรู้ไหม แกขับมอเตอร์ไซค์มาถามว่าลุงพันธุ์อ่าอ๋อพี่ พี่มาจากไหนครับแกบอกว่ามาจากแถวโซนนาแกนครพนมอะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วทีนี้เพื่อนก็เลยขับมอเตอร์ไซค์มาหาที่สนามบิน นานมากอ่ะแล้วก็ขับตามในช่วงนั้นนะที่เป็นช่วงตามลุงพลแรกๆนะ แล้วต่อมาก็มามีรถ คันสีแดง แล้วตอนนี้ก็มามีรถสี่ประตูจากสองประตูเป็นสี่ประตูแล้วนะตอนแรกไม่มีประตูเพราะเป็นมอเตอร์ไซค์ <laughs> แล้วมาสองประตูตอนนี้เป็นสี่ประตูแล้ว ไม่ได้ห้าประตูนะครับผมน่าจะมีประตูด้านหลังก็ดีใจกับลุงพันธุ์ด้วยเดี๋ยวยังไง เราจะไป ขอนั่งรถลุงพันธุ์กันนะครับผมเดี๋ยวผมจอดรถ
ในหมูกระทะร้าน เอส อาร์ ค่ะ
กับ
เย็นนี้
ทุเรียนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำกินเอ่อลองท้องก่อนเนาะ ไป
อุ้ยลืม ลืมว่ามันมีน้ำซุปอยู่ไงใช่ไหม
เออ
เพราะว่าเครื่องเราเยอะมาก ใส่น้ำไปหน่อยก็ได้เนาะมันจะได้ไม่เค็มมาก กวนพี่ เสียงรถหาเสียงนะคะ เบอร์ตูดเบอร์ตูด
เมื่อกี้นี่ตอนที่ซื้อทุเรียนอ่ะ ก็นึกถึง เอส อาร์ เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะไปซื้อ หมูกระทะ ที่ร้านของ เอส อาร์ ก็จะไปฝากแต่พอหยิบปุ๊บก็เออ
เอส อาร์ ไม่กินทุเรียน
เอส อาร์ ไม่กินทุเรียน
จะบอกว่าน้อง ถึงขั้นแบบว่าจะอ้วกเลยนะคะถ้าได้กินทุเรียน ถ้าไม่เอาทุเรียนมาวันไหนเนี่ยเขาจะอยู่นอกบ้านไม่ค่อยเข้ามา
คือ เราเห็นมุกเขาทำก็แต่ไม่แต่แบบน้องวิธีการของน้องเขาทำอ่ะถูกต้องแล้วนะครับผม แต่เราเราก็ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าน้องเขา จะเก่งขนาดนี้นะ พอน้องเขามาทำเนี่ย
เดี๋ยวมาดูวิธีของเมย์กับพี่หนึ่งนะคะ
นี่นะครับปุ๊บโยนปั๊บเลย
ลุงคือเงียบแล้ว
สี่เจ็ดว่าสัน
แปดแปด
รางวัลเลขท้ายสองตัว
อย่าบอกหลายสามกับสามกับสี่แล้วล่ะ
สิบหก เลขที่ออก
ไอ้ไอ้ชอบตัวเลย
เจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด หนึ่ง
เอาดีว่ะ
อีนี่ว่ะ
เจ็ดหนึ่ง
อีนี่เลยโอ้ยมันฝันเมื่อเช้านี้โอ้ยฝันว่าน้ำมนต์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ไหนที่ไหนเจ็ดหนึ่งเหรอ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เลขท้ายสองตัว เลขล่าง
เฮ้ยมีอะไรมาซื้อน่ะซื้อ
ไออีกเลย อยู่อะไรวะ
ไปอักซื้ออีกแล้วเกิดลูกวันมาว่าไอ้มีมันฝัน
อ้าวฝันถึกเลยเนาะ
ฝันว่าน้ำมนต์ทำไงนะ
น้ำมนต์เห็ดของเจ้าพังก็เลยบอกว่า
ใส่
สั้นก็เอาเพลือสั้นก็ให้ปุ๊กมันมาจ่ายเพลือนี่แหละมาจ่ายเงิน
น้ำมนต์มันทำอะไรป้าพังไม่รู้
โต๊ะโต๊ะเขียนหนังสือพลิกออกมาเป็นเลข
เป็นเลขสิบเจ็ด
ใส่
เป็นยังครับ
สิบเจ็ด
เมื่อกี้
ก็เลยแค่ว่าเสือเราก็เลยที่แรกว่าเสือถึงเราตู่ลุงบัดนี้แอนฝันพร้อมก็เลยก็เลยโอ้
เย้ ใบบุญออกอีกแล้ว
ใส่ เอามันออกเจ็ดหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยเอ็ดมินเจ้าเจ้าอ่ะไม่ได้สักคนเอง
แปดสิบบาทแปดสิบบาท
แกซื้อทำไมฮะ
ถ้ามันเป็นยังไงก็
ทุกคนทุกคน
ซื้อทุกคนป่ะ
ทุกคนแอดมินหกคนถูกหมดเลย
โอ้ย
เออกลายเป็นแอนฝันแต่ที่แน่คือเปรี้ยวก็ได้เยอะกว่าเพื่อนแหละ
น้องบาทที่นี่เนาะ
พวกมาอยู่นี่ถือเลขดู
เดี๋ยวมาที่โอ้ย คันไปถึงสมาธิดาวจะซื้อ ปากแค่สีมาผูกคอ
ถ้าหนูเข้ามาแล้วไหมไม่มีอะไรมาที่ไหนเออ
เออรุ่นไปสองตัว
ฮะ
ไงครับ
เซลล์ที่หนึ่งก็มาเป็นนั่นอยู่จ้ะ ไม่เป็นไรเรานี่ได้หน่อยแล้ว ฝันว่าไม่รู้ว่าน้ำมนต์อ่ะมันทำอะไรผิดก็ไม่รู้ทำอะไรของป้าหักเสียหายก็ไม่รู้นี่แหละ ก็เลยบอกว่าให้น้ำมนต์มาคล้ายๆกับว่ามาซ่อมมาอะไรนี่แหละ ก็เลยมันเป็นโต๊ะแล้วก็เลยคว่ำขึ้นมาอย่างนี้แล้วตรงโต๊ะอ่ะตรงคว่ำขึ้นมาเป็นเลขสิบเจ็ด
ตั้งไว้ถ่า
คุยกันเมื่อเช้าก็เลยพากันซื้อป้าเกือบลืม
มันยังไม่ส
แล้วต้องติดติดป้ายนวมอยู่แต่ที่แน่ๆแอดมินเฮทุกคน
อ๋อที่ทางคนไปซื้อทุกคนป่ะ
ได้ทุกคน
ทุกคนเลยเราเมื่อเช้านี่ห้าคนใช่ไหม
เจ้าป่ะ
เราเมื่อเช้านี่ห้าคน ใช่ค่ะเออแล้วก็ห้าคนหกกับป้าไงเป็นหกคน
แอดมินลำ
หมดเลยลำหมดเลย
สองเลยเจอ
ผู้หญิงโชคดี ผู้ชายก็ ป้า ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ที่